ตะ ปิ้งนกเป่าพี่น้องเอ้ย รอบแลงอีกแล้วมื้อนี้
จี่หอยทุกคนเลย จี่หอยสามหน่วย
สบายดีมื้อนี้พี่น้อง ยามแลงๆ ตอนนี้เฮาก็ยังอยู่ป่าคือเก่าพี่น้องเอ้ย เพราะว่าตอนนี้นะกำลังสิลงไปลัดแลง ลงโกนพุ้นละ ไปนำพบทีมงานสี่คนพี่น้อง เพราะว่าไปนี้ฮอดลงโกนนี่ก็เฮาสิแยกทางกันไป เพราะว่าเฮาสิไปหาร้าน หายิงหากินแลงนะ เฮายังบ่มีของกิน ไปช่วงนี้ก็เฮาก็สิถือโคมไปพร้อม ไปก้านเลาะมาเลยได้พี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันค่ำแล้วเดี๋ยวนี้ เมื่อกี้นะฝนตก ตกก็บ่แฮง มาวันนี้เฮาก็บ่สินได้ลงทางนี้เลย พวกจะค่อยสิลงไปทางนี้ เพราะว่าแยกย้ายกันไปนะ ตอนนี้เฮาก็ลงมาฮอดโกนเรียบร้อยแล้วนะพี่น้องเอ้ย แต่เดี๋ยวนี้นะ เสียงฟ้าดังก็หึ่งหั่งหั่งอยู่ เสียงนก เฮาได้แยกทางกันไปนะ ตอนนี้เขาก็ลงมาไกลแล้วนะ แต่ยังบ่ได้พบไปเลยเลยเด้ มีแต่เสียงนกฮ้อง นกน้อยๆ นะฮ้อง ป่าไม้ มีแต่ป่ากกไม้ใหญ่ๆ เสียงนกฮ้องจ้ะ แต่บ่เห็นกระเหาะ บ่เห็นหน่วยใหญ่นะ สมอย ฝนหากะตกยาพี่น้องเอ้ย ทุกคน มานี่เฮาก็พบกับบ่าวม่อน บ่าวม่อนเพิ่น มานแต่บ่าวม่อนพี่น้องเอ้ย บ่าวม่อนเพิ่นยิงนกเป่าอีนี่ เพราะว่าเลาะมานี่ก็พบกันนะนี่นะ มันมีกกไห้เด้ นี่กกไห้บักใหญ่ๆ เลยเด้ โอ้ นกเป่าเฮาหลายเลยพี่น้อง แต่ว่ายิงบาดเดียวแล้วมันแตะเอาไปเบิดเลยเด้ เพราะเฮาสิดักเบิ่งนี่นะ มันสิเข้ามาอีกบ่ รอบแลงอีกจักหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็มันสิค่ำๆ ได้แล้วเด้ เสียงนกนะฮ้องอยู่ เฮาก็ได้อาหารแลงเฮาแล้วเด้ นกเป่า เพราะว่าเฮาสิกักมื้อนี้นะ จนค่ำพุ้นละ เฮาสิลงมันนะ เพราะว่าบางเทื่อมันเฮามาอีกรอบแลง ค่ำๆ อีกจักหน่อย บางเทื่อมันเป็นกระเหาะ เป็นเฮามานะ เสียงนกหลายอยู่พี่น้อง เฮาสิกักเบิ่งนี่ละ จักหน่อย ลุ้นนำกันนะพี่น้องนะ คืนมันจะเก่งเด้ เพราะว่ากลางคืนสงสัยสิมีหนูมีหยังได้มากินนี่พี่น้อง พื้นมันจนบ่มีมาให้ล่นเลยเด้ เพราะมันเนื้อมันหลายเด้ เนื้อมันหากินตามพื้น มันล่นลงมากะเนื้อจะกินอยู่ตารางเลยนะ กกมันกะใหญ่ๆเลยเด้ ตอนนี้เป็นฟอกมงคือมีเนื้อนอนนี่ สิดักๆเบิ่งได้พี่น้อง สิดักเบิ่งอีก สิมี มันสิหามาอีกบ่นก นี่มาให้นี่ หน่วยบักใหญ่เลยเด้ หากเห็นหน่วยเดียวนี่นะมันหล่น เพราะว่าเนื้อมันทันเฮามากินนะ นี่ หมากบักใหญ่เลย ป่าไม้ ฝนตกหากะยาพี่น้องเอ้ย ทุกคน เฮาเฝ้านกกูไห้กะ เฮายิงเมื่อกี้ก็เลยบ่ถืก เพราะมันสูง มันเฮาก็สิเลาะขึ้นไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าซ้ำค่ำ ค่ำแล้วเฮาก็สิ การเลาะลงมาอีก เฮาสิมาจอบเบิ่งกกไห้นี่นะ เพราะว่าอันหนูกินเนี่ยมันจนหมดเลยนะ หล่น หน่วยที่มันหล่นลงมานะ เมื่อกี้นี่ก็เห็นกระเหาะนะ เพราะว่าทันยิงมันนะ มันลักพี่น้อง มันเห็นเฮาก่อนนะ ตะเว็นจะตกดินแล้วได้ ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ เห็ดตับสองดอก สามดอกนะ เฮาจะเอาก่อน เห็ดตับตีนแตะ เห็นทางเงาเลย เก็บไปเบิดเลยเด้ ทางเข้าไปก็ขึ้นพุ้นละ เห็นกระเหาะเมื่อกี้ก็บ่ทันยิงพี่น้อง มันลัก มันเห็นเฮาก่อนเลย นี่ สามดอกนี่ ตอนนี้ก็ค่ำเลย เสียงแมงวางฮ้องแล้วได้ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วเด้ 6 โมงเลย เสียงแมงวางฮ้องแล้ว กำลังสิลงมืดนะ เฮาเลาะมานี่ก็ยังบ่ได้ไป ได้แต่นกเป้าตัวเดียวแล้วนะ บัดนี้เฮาก็สิกัก แล้วก็ให้มันค่ำ แล้วก็เฮาสิการเลาะหนนะ เป็นขี้หินหน้าผาเลยเด้ สูงมาสูงนะพวก เนื้อเอิดไปน้องไม่ใช่ม้วยตอนนี้ก็เฮาการลงมาอยู่โกนแล้วนะพี่น้องเอ้ย มีแต่ ผู้ทั้งหมดเลย เฮาลงมาอยู่หลุมพี่ละเด่น เป็นทางไปเลยเลยนะทางมัน เต้งเลยนี่ ขี้มัน ลงมานอนนี่เนาะ คือในบ่อเลย โอ้ ทางมันขึ้นพวก
น้ำบ่อนี้
มาวันนี้ก็ค่ำแล้วนะ เขาจะบอกจากทางไปแล้วบัดนี้ เพราะว่ามันค่ำแล้วเขาจะ ดักอยู่นี่ค่ำๆเขาก็สิการเลาะขึ้นทางเก่าแล้ว มาฮอดนอนนี้ก็มีแต่ โดนหมูนอนทั้งหมดเลยพี่น้อง เห็นทั้งขี้ทั้ง ตัวนี้นะ ของเหม็นของโหนทากมันนะ หาป่า เพราะวันป่าไม้นี่มันป่าไม้ ดกหนาป่าคึมเลยเด้ คนบ่เคยมา ต้องจะเคยอยู่พี่ ทุกคนเฮากะ เลาะขึ้นมานี้ก็บ่ได้ไปนะมาครบพร้อมเดียวทีมงานเดี๋ยวนี้ก็เฮาสิพักอยู่นี้ก่อนนะ พักอยู่นี้ค่ำๆเฮาก็สิการเลาะขึ้น เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็มัน6 โมงละ ปานเพิ่นก็อยู่โกน หนังเสียเหงาจะเป็นได้เมยป่ะ
โอเค
<laughs>
เจ็บเค
เจ็บอีแข้ง
กินได้
มาหวาน
ด่านหมูทางยิงเก่งเนี่ย โดนมันดูดยำหอนโด
เออมันยำกระลาบบาดเดียวนั่นนะวะ
ตายเลย
อะไร
หมูดูด
หมู
ยำไม่ให้โด
อยู่ที่เรื่อง
ว่าเลยดูดอยู่ฮะนา
ฟ้าอัน
ห้อยมันชะมันหยางฉะนั้นป้าหมูนี่ฉันมาเว้นนี่พอได้ ยัง
เห็นมักแท้นี่
อันนี้นะ ทีมงานนะปิดมะเพิ่นยังบ่จักแต่เฮาก็บ่เคยเห็นเพิ่นว่ากินได้อยู่อ่ะ
กิน
กินมันดู
จ้างมันขมๆเหรอ
เอาซิมเบิ่งดูแม่น
คือมาไทยแลนด์คือไทยแลนด์
ลิ้นมันแข็งบ่นี่กิน
ต้มโน่นมาสิมัน
ต้มนวลก็แซ่บคือมะเมย
ไอ้ยา
หิวข้าวแล้วพี่น้อง <laughs> กินมาผักหวานป่าเป็นลิงเนี่ยมันนี่นี่
เป็นลิงนะเนาะ
<laughs> นะ
หนังไฟปิ้งนกวะ
ผลไม้ป่าเลย มันก็แซ่บดีเด้อพี่น้อง
คักเนาะ
เฮาบ่ได้ปลูกบ่ได้ฝังมันเลยมา ตามดงตามป่านี่เนาะ
กินแล้วหมอ
กินของเป็นเนื้อลิงนะ เนื้อลิงเนื้อ เห็น
ถ่ายเข้ามาแล้วเออครับ
มัก นี่ก็ค่ำแล้วเฮาสิก่อของไฟก่อนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาสิพักอยู่นี่มันมืดเฮาสิการเลาะหึนนะ จี้คือจี้บ่ <laughs> จี้คือจี้ก็แซ่บไปอย่างหนึงเด้ แก้ไขมันเท่า ນີ້ ເຂົ້າເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ຫຼາຍ ພໍໄດ້ຮອງທ້ອງ ເຮົາຊິຂຶ້ນໄປກິນຢູ່ເທິງພຸ້ນເດ້.
ນີ້ເຮັດໃຫ້ນີ້
ປີ້ງ
ຈີ່ເຫັດໂປະບໍ່? ຈີ່ຫອຍນຳ ກືນມອນ ຄືເຫັນກ້ອຍໄກ່ເວັນນີ້ເດ້ເນາະ. ສຽງ ເອົ້າ ມຶງລົງມາເຫັນສຽງກະລາວກະລາວ ເຈົ້າສຽງຂີ້ມອນກູຖີເຊື່ອມັນຢູ່ຫັ້ນ.
ນີ້ ເຈົ້າຍ່າງໄປ
ສຽງອ້າ ອ້າ ມຶງຍິນບໍ່? ກູວ່າສຽງມຶງມີນີ້ຈະໄປຖີ ຢູ່ໝ່ອງເກົ່າເນາະ. ການມາປ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ ລຳບາກເດ້ ມັນໝານແລ້ວຈັ່ງໄດ້ກິນ. ມື້ນີ້ເຮົາຊິດັງໄຟປີ້ງເຫັດກັບຊິຈີ່ເຂດ ເອົາ
ເຂດມາເສີຍລະ
ເຂດມາແຕ່ພີ້ລະ
ອັນນະ ເພິ່ນເລີຍວ່າຫອຍເລີ ຫອຍເກັດ ພີ່ນ້ອງເອີຍ <laughs> ເວົ້າຜິດໄປແລ້ວ. ທີແລກວ່າຊິເວົ້າດຽວຊິຈີ່ຫອຍເກັດກັບປີ້ງອັນນະ ວັນນີ້ມາຕົກລົງກັນຊິປີ້ງນົກກິນບັດນີ້ <laughs> ເພິ່ນຫິວເຂົ້າ.
ລຸກລີ ເອີ ໂຢ ເວົ້າໃຫ້ມີກິນນີ້ເນາະ.
ສຽງອາອີອີ ຈະແມ່ຢູ່ກຳເນາະ.
ໂຢ ກໍໄຟແປກະຕີນເລີຍ. ໂອ້ ຈ້ອຍນົກອັນນີ້ນະ ນີ້ຄືມື້ຄືນນີ້
ມັນຕາຍຄົນນະດິ ມັນມີຄົນໂບ
ແມ່ບໍ່ລ້ຽງລູກ ແມ່ໄຂ່
ແມ່ໄຂ່ບໍ່? ແມ່ໄຂ່ກໍແມ່ໄຂ່ ລ້ຽງລູກ. ເນາະ ເອົາແມ່
ເຂົາໄດ້ລ້າງກ່ອນ ນ້ຳກໍເອົາເສື້ອກະຕຸກມາເລີຍ
ໃຊ້ປະຢັດ.
ເອີ ພໍ ພໍ ພໍ
ໃສ່ມີກຳ
ຈະມາໃຫ້ເຕັມພຸງ.
ໂຕ ຈະມາໃຫ້ ຖ້າກິນມາໃຫ້ຈະເຈີດິສະບາຍ.
ກິນຈະວ່າລໍ
ໂຢ ກິນຈົນອີ່ມພຸ້ນເລີຍ. ໂອ້ຍ ນ້ຳໂນໂອ້
ຄືຊິລ້າງ ຢ່າມີແຕ່ມາໃຫ້. ພໍ ພໍ ພໍ.
ກາບໄມ້ເຊີ ເກັບກາບໄມ້ນະມາ ແລ້ວຂີ້ຫີນໄປຟາດນະ ກາງສູງພົ້ນ ປີ້ງນົກກິນແລງ. ເຮົາລະເລາະຂຶ້ນມາຫາລະແລງກໍໄດ້ນົກຕົວໜຶ່ງ ແລ້ວກໍເຮົາກໍຊິປີ້ງກິນ ແລ້ວກໍລອບແລງເຮົາຊິກ້ານເລາະລົງນະ ເພາະວ່າເຮົາຢ້ານຫິວເຂົ້າ. ໂອ້ ຕະ ປີ້ງນົກເປົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ ລອບແລງອີກແລ້ວມື້ນີ້. ມື້ນີ້ນະສາມຄົນເດ້ ນາຍພານສິນເພິ່ນບໍ່ມານຳ. ນີ້ ເຫຼືອງຫ້ອຍຢູ່ເນາະ ຊ່ຳທາສີນີ້ນີ້.
ຄັກເລີຍ
ວ່າແລ້ວ ທາສີ
ສີອັນນັ້ນເຂົາ.
ປີ້ງນົກເປົ້າຍາມມື້ແລງພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາເດີ ເດີ ກິນນຳກັນມື້ນີ້ ແຊບໆນຳກັນນີ້. ໂອ້ ເມນູປີ້ງມື້ນີ້ ຄັກຂະໜາດໃດ ມັນນະຮະ. ໂອ້
ໂອ້
ນະ ທັງຫອຍພ້ອມ ຈີ່ຍອງເຮົາໄປນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫອຍຫອມ ຄ່ອຍເອີ້ນຫອຍເກັດອັນນີ້ນະ.
ຫອຍຫອມ.
ຈີ່ຫອຍທຸກຄົນເລີຍ.
ໂອ້ ຟົດອອກເລີຍຫອຍເຮົາ. ເຕີມເມນູນຳບາດນີ້ ມີທັງໝາກຫອຍ ມີທັງເຫັດໂປະ. ໂຕນີ້ມ້ວນສຸດທ້າຍຄືປີ້ງນົກເປົ້າ. ໂອ້ ມັນເລີຍນີ້. <laughs> ຈັດແຈງບົນສະຖານທີ່ ດຽວເຮົາຊິກິນເຂົ້າເດ້. ອໍ ຕ້ອງເອົາຟົດປູຮຽບຮ້ອຍເລີຍບາດນີ້. ໂອ້ ສຸກຮຽບຮ້ອຍນີ້. ບາດນີ້ເຮົາຊິເອົາໄປກິນກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສຸກເລີຍ. ຕະ ເຫຼືອງຫ້ອຍໆເລີຍ. ໝາກຫອຍເຮົາກໍສຸກແລ້ວນີ້ ເຫັດໂປະເຮົາກໍສຸກ. ເອົາກິນເຂົ້ານຳກັນເດີບັດນີ້ເດີ. ຕອນປີ້ງນົກເປົ້າ ຈີ່ເຫັດຕາບ ຈີ່ໝາກຫອຍຫອມ. ນີ້ອາຫານເຮົາ ເຂົ້າໜຽວຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ ມາແຊບໆນຳກັນມື້ແລງ. ໂອ້ ເຫັນເລີຍ ກັບເຫັດຕາບຜູ້ກ່ອນນະ.
ຫອມເດ້
ມອນເຫັນດູ
ຫອມເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໝຸມໂລດນະ ໝຸມໝົດນະ
ປົດ ປົດດູ
ໝຸມໝົດດອກໂລດ. ເຮົາກິນໂຕນີ້ກ່ອນເດ້ເຮົາ ເມນູໂຕນີ້ກ່ອນເຮົາ.
ແຊບຄົນແນວເນາະ
ແຊບໄປຄົນລະຢ່າງ. ນົກເປົ້າທຸກຄົນ. ອາຫານທຳມະຊາດ ມັນແຊບ.
ປີ້ງນົກ ຍາມແລງ.
กินอยู่โหผู้มันนี้มันได้กินอยู่ป่ามันนี้อยู่โหผู้ชุดเลย เขตตินผู้จังแห่กินยามแมลง เอาเราขึ้นมามึง <coughs> มึงเว้นนี่ฮอดพี่นะ พอดี6 โมง ขึ้นมาพอดีมดเพชรเข้าเลยเฮาก็สิ มาพักอยู่นี่กินข้าวนี่เฮาก็สิหาการเลาะลงอีกพี่น้องเลย ติดตามน้ำกันนี่ว่าเฮาการยามแมลงมันสิพอเนอบ่ครับมึงบ่เนี่ยนะไปเบิ่งกันพี่น้อง ปิ้งนกเป้าบ่ได้ท่าเกอ คันโพเลอ ได้เบิ่งก็เฮอไปเห็นแบบเด้อพี่น้องแซ่บๆบ่มีสารเคมีเลย ไปเด้อหม้อใช่บ่
ครับ
หลังจากเฮากินข้าวแล้วเฮาก็สิเต็มเครื่องขึ้นไป เลาะขึ้นบัดนี้พี่น้องเฮาหาการไปเลย พันเน็ตเพิ่นก็เต็มเครื่องเลยพายกระเป๋านี่ <laughs> เอาเลาะการมานี่ก็ นะ
มาเลยได้
ได้ชาติขี้ขมแล้วเนาะ
โอ้บ้าง
บางโอ้ ฟัก ข้างขี้ขมลำๆเท่านี้ เป็นห้าไม้นี่ มาเนาะ
มาแล้ว
มาแล้วบัดนี้มาแล้วได้ชาติขี้ตีนก้อนเลย ในบางตะนึงละพี่น้องเอ้ย ขี้ขมลำๆเลย เลาะมานี่ เฮาก็มาฮอดกลางด่านแล้วเดี๋ยวนี้ พาเดี๋ยวหาเลาะการเขตด่านก็ เมื่อปิ้งกินแรงนี่ ได้หน่อยหนึงเลย หมมานพี่น้องได้บางในน้อยแต่นึง เมื่อไล่แล้วบัดนี้เฮาก็สิฮอดบ่อนที่พักเฮาละทุกคน เฮาก็มาฮอดที่พักแล้วบัดนี้ชวนว่าชินเพิ่นมาก่อนเพิ่นนอนหลับลืมคนนึงเข้าพี่น้องเอ้ย <laughs> เฮ็ดแล้วบัดนี้เด้อเขตนะได้หลายวะ
มาอาดครับ
เอาพออแล้วตอนนั้นโอ้ เดี๋ยวเราไปนอนสิอยู่สิเล
นอนห้าง
นอนด้านห้างมีบ่คนนอนหัน
ใช่อะไรวะ
ฮะ
ยืนเล่นกัน
มีจักคน มีคน
ชาวบ้านเขามาหาโคมากินมาการเขต
การเขตหน้า เด้อถือว่า
ถือ
นี่ได้แล้วเด้นะ ตะมานแท้มื้อนี้เนาะหมดจักลายล่ะ ฮะ หมด3ลาย
นะ กินทันใด
ได้เพราะว่ามีฟีนจับฟีนมาไหม คนสิลีกเข้าไปเป็นใช่ไหมก็ตกแล้วนะ
มันหลายโพดนี่นะ
ขึ้นแล้ว
เปื่อยแล้วเข้านะ
เอาปีนจากข้างนั้นแล้วก็
เอาที่เขามาแดดซะ นะครับตัวผู้ได้กินเด็กนะ
เห็นแต่วันประหัตมันมือเฮาก็มาฮอดที่พักเฮาก็ตอนนี้ก็ฝนตกแล้ว เฮาสิดังไฟเอ็ดกินก็นี่ ควันโทษๆนี่ เอ็ดกินก็บ่มีเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ยบ้างน้อยแต่นึงหมดโชดเท่านั้นบ้างก็ให้มันเป็นตัวน้อย
เห็นลูกมันบ้างกะเห็นแม่ ลูกหลานมัน
ฝนตกแล้วบาดนี้เฮาสิไปต่ออีกก็บ่ได้บาดนี้พี่น้องเอ้ยเพราะเฮามีแต่นอนมื้ออื่นพุ่นละบาดนี้นะแก้โตไม้กันฝนบ่ตก บรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ย เสียงเขตกระปาดโอ้คักๆๆๆที่พักเฮามื้อนี้
ไป
โอ้
ได้ละ
โอ้ เขตฮ้องเป็นตาอ่อนซ้อน ซึ่งป้องยังน้อยใช่เนาะ โอ้ อ๋อ การเฮ็ดกิน ควันไฟกุ้มเกอเลยเด้ โอ้ บรรยากาศก็ โอ้ โคตรคักเลยพี่น้องเอ้ย เสียงเขียดฮ้อง เพราะว่าเฮานอนอยู่ตามแคมห้วยเด้ พี่น้อง มื้อนี้กินข้าวรอบสองแล้วบัดนี้ ปิ้งเขียดเด้ เป็นเมนูแล้วบัดนี้ ปิ้งเขียดแล้วก็เงาะบ้างเฮาได้มานำทางเมื่อกี้นี่แหละ เพราะว่าบ่มานไปเริ่มมื้อนี้นะพี่น้องเอ้ย อาหารบ่ดี เพราะว่าเปลี่ยนอันกินเด้ ตัวนี้รสชาติขมเด้
ขมแฮงเลย
ขมแฮงเลย มาชิมกินเลย
ขมคือหัวเงื้อนี่วะ
เป็นอะไรรสชาติ
หัวเงื้อมัน
ขมกิ้วเลย
ขมกิ้วเลย
จ้ำไข่เค็มมะนาว
คำพูเลอร์มักขมถือว่าโอเคเนาะ
โอ้ย บ้างสุดยอดเลย
อาหารนี่โอ้ คักๆ พี่น้อง มาป่านี่ มา กินข้าวนำกันมื้อนี้ กินข้าวพักผ่อนนอนบัดนี้นะ มื้อเช้าจั่งดำเนินต่อพี่น้องเอ้ย จักสิมานบ่มานและ มื้ออื่นเป็นมื้อที่สอง คืนที่สอง มื้อที่สาม โอเค บัดนี้เฮากินข้าวอิ่มแล้วบัดนี้ เฮาก็สิไปอาบน้ำอาบในก่อนบัดนี้นะ เฮาอาบน้ำมาเฮาก็สิหาหลับหานอนก่อน สำหรับคลิปนี้เนาะ ขอจบส่ำนี้พี่น้อง นี่คลิปหน้ามื้ออื่นพี่น้องเอ้ย เบิ่งใหม่ แก้โตใหม่ บ่มานมื้อนี้นะ <laughs> หมดทีมงานบ่มานจักคน ไปก่อนพี่น้องเอ้ย